สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ เจ เค สิบแปด ถ่ายทอดสดนะครับตอน หกโมงสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งครับเป็นการเจอกันของตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าสิงห์ปาล์ม สอสำอางยิมนะครับก็สู้กันร้อย สู้กันสี่สิบ ห้ากิโลนะครับสี่สิบห้ากิโล เจ้าตะวันฉายเนี่ยมา สี่สิบห้าจุดสาม นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับขณะที่สิงห์ปาล์มเนี่ยมา สี่สิบห้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับลดไปคนละนิดคนละหน่อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ตะวันฉายนะครับส่วนคู่ที่สองครับมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเจอกับเพชรปีชาสองการไฟฟ้านะครับคู่นี้ก็โซโล่กันหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ มาเฟืองมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับขณะที่เพชรปีชาเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ก็ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับคู่นี้มีโอกาสนับน็อกกันนะครับประเภทอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจ้ามาเฟืองนะครับน่าจะแม่นกว่าแต่ว่าวันนี้อย่า ทะลึ่งไปมั่วแล้วกันเสียเบนน่าจะกำชับเป็นพิเศษนะครับอย่าไปมั่วอย่าไปมั่วอ่ะส่วนคู่ที่สามครับซูเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วนะครับเจอกับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับชกกันหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับซูเปอร์แบ็กก็มารุ่นพี่นะครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ก็ลดไปหนึ่งปอนด์ ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรสิริชัยนี่ก็มวยจากอุบลนะครับมวยรุ่นน้อง มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง นะครับ ก็ลดไป สองจุดสอง ลดเยอะใช้ได้เลยคู่นี้ยังชอบไปที่จังหวะฝีมือแล้วก็ลูกเก๋าของเจ้าซูเปอร์แบ็กนะครับถ้าราคาเป็นต่อก็อย่าลืมออกตัวบังทุนไว้หน่อยนะกันเพราะว่าเจ้าซูเปอร์แบ็กนี่เป็นอะไรไม่รู้ ชอบแขนหลุดชอบไหล่หลุดชอบไหล่หลุดเพราะฉะนั้นถ้าราคาเป็นต่อก็ออกตัวบังทุนไว้หน่อยนะกันส่วนคู่เอกนะครับ <coughs> บางคาน้อยลมเก้าสนุกเกอร์นะครับเจอกับเจ้าศิลปะไทยนะครับก็ชกกัน สี่สิบสอง กิโลนะครับบางคาน้อยมา สี่สิบสามจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ขณะที่ศิลปะไทยมา สี่สิบสองจุดสี่ ก็ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่บางคาน้อยนะครับกระดูกกระเดี่ยวมวยดูดีกว่านะครับถึงแม้จะตัวเล็กก็ตามนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับเจอกับอัสรีสกเอกวินนะครับก็หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ภูมิพยัคฆ์นะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับออโต้บูมเด็กเซียนนะครับ วันนี้เจอกับซูเปอร์น้อยสิทธิ์ครูแป้วนะครับก็สี่สิบสามกิโล ออโต้ก็ซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมนะครับเมื่อเช้ามา สี่สิบสามจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม ขณะที่เจ้าซูเปอร์น้อยมา สี่สิบห้าจุดแปด ลดไป สองจุดแปด นะครับคู่นี้ชอบไปที่ออโต้นะครับน้ำหนักสบายๆชิวๆเลยส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับทับหน้ายุทธการมวยไทยนะครับเจอกับเจ้าธนพัฒน์นะครับคู่นี้เวทสามสิบเก้ากิโลนะครับคู่นี้ชอบไปที่ทับหน้านะครับแล้วก็คู่เอกนะครับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับเจอกับซูเปอร์ไฟท์ สบุญชัยนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยหกนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแสนเชิงนะครับแสนเชิงมา หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ ลดไป สองจุดสี่ นะครับขณะที่เจ้าซูเปอร์ไฟท์เนี่ยมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่นี้ยังชอบไปที่ แสนเชิงนะครับถึงแม้จะมาลดเยอะแต่ว่าชกเป็นคู่เอกช่วงที่สองนี่ก็ปาเข้าไปสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วก็น่าจะฟื้นตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ชอบไปที่แสนเชิงนะครับสรุปมวยชอบผมนะครับช่วงแรกนี่ผมชอบเจ้า ซูเปอร์แบ็กนะครับแล้วก็บางค้าน้อยนะครับส่วนช่วงที่สองก็ชอบออโต้นะครับแล้วก็แสนเชิงนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับทางช่อง เจ เค สิบแปด ถ่ายทอดสดตอน หกโมงสิบห้า นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ